สามทหารเสือดัตช์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นชื่อที่เราได้ยินกันอย่างมามากมาย โดยส่วนใหญ่คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดใน 3 คนก็คือมาโก้แวนบาสเทนดาวยิงคนดังที่เป็นตัวจบสกอร์และก็กวาดรางวัลต่างๆ มากมายแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่สุดยอดไม่แพ้กันเขาเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จของเอซีมิลานในยุคทองรวมไปถึงทีมชาติฮอลแลนด์ชุดแชมป์ยูโร 88 และเขาคนนี้ก็คือรุด กุลลิต รุด กุลลิตโด่งดังตั้งแต่เล่นในประเทศฮอลแลนด์แล้วครับเขาผ่านการเล่นในระดับบิ๊กทีมกับทั้งเฟเยนูร์ด PSV ไฮโฮเฟนและได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะลูกหนังคนหนึ่งที่เก่งกาจเกินห้ามใจ ความพิเศษของกุลลิตก็คือเขาสามารถเล่นได้ดีทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งที่ว่าคือทุกตำแหน่งจริงๆครับไม่ใช่แค่ทุกตำแหน่งในเกมรุกแต่เป็นทุกตำแหน่งในเกมรับไรตั้งแต่เซนเตอร์ยันกองหน้าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งหมดจะขาดก็แค่โกลแหละครับที่แกเป็นไปไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันนะครับพี่แกก็มีความเป็นศิลปินลูกหนังสูงมากเพราะเขามั่นใจในฝีเท้าตัวเองว่าเขาเก่งดังนั้นโค้ชและสโมสรต้องทำตามที่เขาต้องการโดยครั้งหนึ่งนะครับผมกุลลิตงัดกับโค้ชและก็สั่งให้ประธานสโมสรไล่โค้ชคนนั้นออกซึ่งสุดท้ายก็เป็นแบบที่เขาขอจริงๆคือโค้ชโดนไล่ออกความโดดเด่นของกุลลิตคือยิงประตูถล่มทลายให้กับ PSV ในตอนนั้นนะครับ AC มิลานที่เป็นทีมยักษ์หลับแห่งศึกกันโชซีรีอาอิตาลีต้องการตัวกองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมเพื่อเป็นการเปิดศักราชยุคใหม่ในการบริหารของท่านประธานซิลวิโอ เบร์ลุสโคนีและกุลลิตก็เป็นคนแรกที่เข้ามาก่อนที่จะตามมาด้วยมาโกแวนบัสเทนและก็แฟรงค์ไรการ์ดในปีถัดมาและก็กลายเป็น3ทหารเสือแห่งดัตช์ผู้เกรียงไกรกลับมาที่เรื่องกุลลิตครับแน่นอนแหละครับว่าเมื่อได้ข้อเสนอที่มิลานยื่นเข้ามาเขาก็คว้ามันไว้โดยทันที PSV นะครับได้ค่าตัวจากมิลานเป็นสถิติโลกตอนนั้นตกประมาณ7ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งก็ถือว่าโคตรแพงมากในณเวลานั้นซึ่งแม้ว่า PSV จะไม่ได้อยากปล่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ค่าตัวกำไร19เท่าจากที่ซื้อเข้ามาตอนแรกมันก็ต้องยอมการเข้ามาที่มิลานของกุลลิตนะครับแทบไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวอะไรให้มากมายอย่างที่บอกว่าเขามีความเข้าใจในการเล่นฟุตบอลอย่างลึกซึ้งเล่นตรงไหนก็ได้โดยตอนแรกเขาประสานงานกับปีเอโตเวดิสแล้วก็แวนบาสเทนในตำแหน่งกองหน้าด้านขวาก่อนที่สุดท้ายจะเล่นระบบหน้าคู่ซึ่งในช่วงที่แวนบาสเทนบาดเจ็บในปีนั้นนะครับกุลลิตสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองได้และก็ช่วยให้มิลานทวงแชมป์เซเรียอากลับมาคืนต้องบอกว่าการมาของกุลลิตเป็นการเริ่มต้นยุคทองของมิลานอย่างแท้จริงครับแน่นอนว่าคนที่โดดเด่นสุดในการคว้าแชมป์ครั้งนี้ก็คือแวนบาสเทนที่เป็นดาวซัลโวของรายการพร้อมประตูสุดงามในนัดชิงแต่ว่าสำหรับกุลลิตมันก็ยอดเยี่ยมกระเทียมทอดเช่นเดียวกันครับพี่แกยิงประตูสำคัญมากมายให้กับทีมและก็เป็นตัวขับเคลื่อนเกมคอยสนับสนุนแวนบาสเทนเป็นอย่างดีก่อนจะได้เป็นอันดับ2ของบัลลงดอร์ต่อจากแวนบาสเทนนี่แหละครับซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างเริ่มลงตัวการเล่นแล้วเริ่มเข้าขารู้ใจมากขึ้นและบวกกับการมาของไร้กาดผสมผสานการคุมทัพของอาริโคซาคีก็กลายเป็นทีมไร้เทียมทานของโลกลูกหนังยุคนั้นทันทีปกติแล้วทีมจากอิตาลีนะครับจะเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นแต่สำหรับมิลานยุคนั้นไม่ใช่แค่เกมรับดีครับผมแต่ว่ามีเกมรุกที่สุดยอดนำโดยกุลิตกับแวนบาสเทนทำให้พวกเขาไล่ถล่มคู่แข่งราบเป็นหน้ากลองขนาดเรอัลมาดริดที่ว่าแน่ๆยังโดนถล่มยับไป5เม็ดยิ่งมิลานยุคนั้นประสบความสำเร็จชื่อเสียงของกุลิตก็ยิ่งโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆโดยว่ากันในเรื่องของความนิยมความเรื่องของแบรนด์สินค้าต่างๆเขาจะมีมากกว่าแวนบาสเทนด้วยซ้ำส่วนหนึ่งก็เพราะว่าลุดกุลิตนั้นนะครับมันดูเท่แฟชั่นมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นทรงผม dreadlock สไตล์การใช้ชีวิตที่มีสีสันลีลาการเล่นก็เร้าใจมันยิ่งทำให้กุลิตนะครับได้ฐานแฟนคลับจากหลายๆกลุ่มซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากุลิตมีช่วงเวลาที่ดีและโด่งดังที่สุดในอาชีพก็คือการค้าแข่งกับปีศาจแดงดำเขาอยู่กับทีม7ปีกว่าแชมป์มาครองได้มากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์เซเรียอา3สมัยแชมป์ยูโรเปียนคัพ2รอบรวมถึงยังเคยเป็นแชมป์ไร้พ่ายกับทีมนี่เป็นหนึ่งในตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของทีมปีศาจแดงดำและวงการฟุตบอลฮอลแลนด์ซึ่งเมื่อนึกถึงช่วงยุคทองหน้าในนักเตะยุคทองนะครับก็จะมีลอยมามากมายและหนึ่งในใบหน้านั้นนะครับมันก็ต้องมีตัวของกุลลิตแหละครับที่จะขึ้นมาก่อนใครสไตล์การเล่นที่เร้าใจมีครบเครื่องทั้งความเร็วความแข็งแกร่งที่สำคัญพี่แกแม่งเล่นได้โคตรโหดทุกตำแหน่งมันยิ่งทำให้เขานะครับเป็นนักเตะในอุดมคติของโค้ชทุกคนที่อยากจะมีนักเตะที่เก่งรอบด้านแบบเขาเอาไว้ในทีมซึ่งแม้ว่าเวลาผ่านไปจะมาเนิ่นนานขนาดไหนจนตอนนี้เลิกเล่นฟุตบอลไปมากกว่า 20 ปีแล้วเราก็ยังไม่สามารถหานักเตะแบบเดียวกับรุดกุลลิตได้อีกเลยซึ่งหากจะบอกว่านี่เป็นนักเตะในแบบที่มีแค่คนเดียวในโลกมันคงเป็นเรื่องจริงไม่ใช่คำกล่าวที่เกินเลยแม้แต่น้อยแหละครับและนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดขยี้นิ้วไปที่ปุ่มไลค์ด้วยนะจ๊ะ
Are you ready, Goal? Of course, man. FIFA Online 4.